แป๊บนึงนะ โอเค
มาหรือยังคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะลูกรอแป๊บนึง สวัสดีค่ะมาหรือยังเอ่ย เดี๋ยวมามาเช็ค ของมามาแป๊บนึงนะคะ
โอเค มีคนเห็นแล้ว
โอเคแสดงว่าเรา เริ่มกันได้แล้ว
สวัสดีครับ วันนี้ มากัน3คนเลยนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆถามมาว่าอยากเห็นลูกสาวนะครับ เป็นเขาเรียกนะ เป็นคู่แฝดนะครับ
ค่ะคู่แฝดของหมอทีมมาด้วยนะคะวันนี้เดี๋ยวก่อนอื่นเราแนะนำตัวกันก่อนเลยดีกว่านะคะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรคะลูก
หนูชื่อสรันพรถอสุวรรณชื่อเล่นชื่อว่าทาม
น้องไทม์นะคะเป็นฝาแฝดของคุณหมอทีมเป็นไงคะหน้าตาเหมือนกันไหมคะเหมือนกันไหม คุณแม่มีความ เขาเรียกอะไรนะคะไม่เข้าพวกไปทันที <laughs> สวัสดีอีกครั้งนะคะชื่อมาศนะคะเป็นภรรยาของคุณหมอทีมนะคะ
เจลลี่
ส่วนผมหมอทีมนะครับ จากเพจนั่งเฉยๆก็ผอมได้บายหมอทีมนะครับ วันนี้เราจะมาแบ่งปันกันเรื่อง 3 เทคนิคในการกำจัดข้อโต้แย้งภายในใจ เพราะจริงๆแล้วผมเชื่อว่าข้อโต้แย้งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ข้อโต้แย้งภายนอกครับ ไม่ใช่คำพูดของคนส่วนใหญ่ครับ แต่มันเกิดจากภายในที่ตอบสนองต่อคำพูดภายนอกต่างหากครับผม
วันนี้เรารวมพลังแท็กทีมกันเลยนะคะมาให้กำลังใจแฟนเพจทุกคนเลยนะคะ สืบเนื่องมาจากไลฟ์สดครั้งที่แล้วเมื่อวันเสาร์นะคะ คือแม่เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ เขาเรียกอะไรอะ ได้มาออกอากาศเหมือนหมอทีมมากแต่ว่าคอยดูอ่าน inbox แล้วก็อ่านคอมเมนต์ของแฟนเพจทุกๆคนนะคะแล้วก็ เห็น เขาเรียกอะไร คำถามมากมายนะคะที่เกิดขึ้นก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะช่วยนะคะโดยการที่แบบรวบรวมปัญหาทั้งหมดจากไลฟ์สดครั้งที่แล้วนะคะเหมือนครั้งที่แล้วเป็น
คำถาม
EP 1เนาะแล้วก็ครั้งนี้เป็น EP 2รอบนี้มีลูกสาวมาให้กำลังใจด้วยน้องไทม์นะคะเขาเป็นกำลังใจตัวน้อยนะคะของเราทั้งสองคนในการที่เราจะสร้างเพจนี้ขึ้นเป็นกำลังใจให้เราสองคนเนี่ยมีแรงผลักดันในการที่จะทำให้คนไทยทั้งหมด 700,000 คนเนาะที่เราตั้งเป้าไว้มีสุขภาพดีมากขึ้นนะคะวันนี้เราก็เลยจะมา พูดในหัวข้อเรื่อง3เทคนิคนะคะการกำจัดข้อโต้แย้ง ภายในของเราที่มันเกิดขึ้นต่อเนื่องมาจากไลฟ์สดครั้งที่แล้วนะคะ
เดี๋ยวต้องถามก่อน เพราะจริงๆแล้ว มีคนบอกว่าถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยจะลดความอ้วนได้ยากครับ จริงๆแล้วผมอ่ะไม่เคยสอนน้องทามลดความอ้วนหรอก แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอม เพิ่งปิดเทอมใหม่ๆเลย อยู่ดีๆเขาก็เกิด ไปออกกำลังกาย ตอนเช้าขึ้นมาโดยการไปทำอะไรครับ
ไปเดิน ถึง
ถึงไหนฮะ
ซอยสุดถึงนู่นแล้วก็ซอยสุดถึงนู่น
อ๋อ เขาเดินจากหน้าบ้านเขานะครับ
อ๋อ
จากหน้าบ้านผมนะครับไปอีกซอยหนึ่งนะครับก็ห่างกันสักประมาณ10หลังได้เนาะไปมากี่วันแล้วครับ
ไปมา อาจจะเป็น2 กว่าวันแล้ว
<laughs> 2 กว่าวันก็ไปมา 2-3 วันแล้วครับ
<laughs> คือมากกว่าสองนะคะ2 กว่าวันของถามนะ
<laughs> 2 กว่าวันไปมากกว่า2 วันแล้วก็จริงๆถามว่าเขามาถามอะไรเราไหมเขาไม่ได้ถามเรานะครับอยู่ดีๆเขาก็ไปกับคุณยายไปเดินกัน2คนตอนเช้าเลยเช้านี่ไปกันตั้งแต่6 โมงยังไม่7 โมงดีเลยเพราะว่าอากาศจะร้อนคำถามก็คือว่าหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะอะไรคือสาเหตุหลักที่ทำให้เขาไปออกกำลังกาย เพราะจริงๆเด็กๆส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยอยากตื่นแต่เช้าอ่ะ นะครับสิ่งหนึ่งที่เรา รู้เลยแล้วมั่นใจเลยคือเขาดูจากเราครับ ถ้าเขาเห็นเราทำอะไร นะครับเห็นพ่อแม่ทำอะไรอ่ะ เขาก็จะทำแบบนั้นใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ใช่ไหมเห็นมาม่าทำอะไรมาม่าทำอะไรบ้างเห็นมาม่าวิ่งใช่ไหม
<laughs> ใช่จ้ะ
เห็นมาม่าเต้นแอบเต้นเวลากำลังเล่นคอมอยู่
ใช่เวลาลูกสาวเล่นคอมพิวเตอร์นะคะเราก็จะอยู่ในห้องอ่านหนังสือของคุณหมอทีมนะคะเสร็จปุ๊บเราเนี่ยก็ไปเต้นอยู่ห้องหนึ่งเป็นห้องนอนนะคะที่มีผนังกั้นแค่นั้นเองก็คือเหมือนแบบใช้เวลาเป็นประโยชน์ปกติกลับมาจากทำงานแล้วเนี่ยก็จะอยู่กับลูกตลอดนะคะแต่เราก็มันจะ มีช่วงว่างช่วงหนึ่งตอนที่เขาแบบอาจจะใส่หูฟังอยู่หรือว่าเขาอาจจะฟังเพลงหรือว่าเขาจะดู YouTube ของเขาเนี่ยเราก็ใช้เวลาช่วงนั้นนะคะไปเต้นเขาก็จะเห็นพฤติกรรมของเรานะคะนอกจากการออกกำลังกายแล้วก็เห็นเรื่องอะไรการทานอาหารใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทานอาหารปกติแล้วเนี่ยเวลา น้องทามาเขาจะเป็นคนทานอาหารค่อนข้าง
อยาก
ใช่ค่อนข้างยากเนาะลูกเนาะแล้วก็อาจจะมีอาหารที่เขาทานเนี่ยน้อยชนิดเพราะฉะนั้นเวลาเขาทานเนี่ยเขาก็จะทานเยอะ แต่ว่าทานอาหารแบบซ้ำๆ
ตอนเย็นเนี่ยเราก็ชวนกันไปโลตัสเราก็ไปทานอาหารกันนะครับเราก็ลองให้เขาเลือกดูนะปรากฏว่าเขาก็เลือกกินไก่ก็คือกินโปรตีนเป็นหลักพอเราถามว่ากินโดนัทไหมเขาบอกว่าไม่กินอ้วนสังเกตไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเทคนิคนั่งเฉยๆก็ผอมได้เนี่ยโดยการที่ตัดข้าวแป้งน้ำตาลเนี่ยเด็กขนาดนี้อายุ เท่าไหร่ครับ
อายุ8 ขวบค่ะ
8 ขวบอะเขาก็ยังเข้าใจว่าจริงๆมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ยากเป็นตัวอย่างว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราคุมอาหารง่ายๆแบบนี้ครับโดยการเริ่มจากการตัดอาหารจำพวกคาร์โบไฮเดรตก่อนมันจะง่ายมากครับในการเลียนแบบเพราะขนาดเด็ก8 ขวบยังเลียนแบบได้เลยครับซึ่งเราเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเราก็จะเลียนแบบได้ง่ายขึ้นเนาะ
ใช่
ใช่นะครับ
อันดับแรกเลยนะคะ ที่เป็น3เทคนิคนะคะในการกำจัดข้อโต้แย้ง ภายในครอบครัวนะคะหรือว่าภายในสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่เนี่ย ข้อแรกก็คือการสร้างบรรยากาศแบบนี้ค่ะเราจะทำยังไงให้บรรยากาศที่เรา อยู่ด้วยเนี่ย มันเป็นไปในทางเดียวกับเรา เราต้องทำให้เป็นตัวอย่างก่อนอันดับแรกเลยนะคะเราต้องทำให้เป็นตัวอย่างก่อนทำให้คนข้างๆเขาเห็นว่าเราตั้งใจที่กำลังจะทำอะไรอยู่แล้วก็พยายามจะทำสิ่งนั้นให้มันสำเร็จ แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาเห็นแล้วเขาก็จะเลียนแบบเราเองนะคะอย่างเช่นการทานอาหารเนี้ยค่ะการควบคุมอาหารการออกกำลังกายเขาเห็นเขาก็จะเลียนแบบเราเองนะคะแล้วก็ลดข้อโต้แย้งต่างๆที่จะเกิดขึ้นอย่างเช่นว่า
อืม
ฉันไม่มีเวลา ฉันต้องขับรถนาน รถติดนะคะแล้วก็ฉันต้องเดินทางบ่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยฉันไม่มีเวลาหรอกที่จะ หยิบหนังสือของคุณหมอทีมขึ้นมาอ่านหรือว่าไม่มีเวลาเลยที่เราอะแม้แต่จะดูคลิปเนี่ยปกติดูคลิปก็ต้องดูจากโทรศัพท์ถูกไหมคะแล้วก็มันก็จะมีปัญหาว่า ใช้โทรศัพท์ขณะขับรถไม่ดี ทีนี้คุณหมอทีมนะคะแล้วก็ทีมงานของเราเนี่ยก็เลย ช่วยกันคิดแล้วก็ลดข้อโต้แย้งตรงนี้ลง โดยวิธีการก็คือ อันดับแรกเนี่ยค่ะเราจะทำยังไงให้ข้อโต้แย้งพวกนี้น้อยที่สุดเราก็เลยคิด เป็นนวัตกรรมขึ้นมาหนึ่งอย่าง นะคะเกี่ยวกับเรื่องการ ส่งเสริมสุขภาพแล้วก็เป็นแนวทางในการที่เราจะทำยังไงให้เราไม่เสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์นะคะก็จะมีอันนี้ค่ะ นี่อันนี้น้องไทม์อันนี้เป็นวิธีการแก้ไขปัญหาหนึ่งนะคะที่มาเห็นใน inbox แล้วก็การ เขาเรียกอะไรอ่ะ การตอบคำถามของคุณหมอทีมแล้วก็มีปัญหาเข้ามานะคะ
จริงๆแล้ว ทีมงานนะครับ
ลูกสาวถือไหม
ทุกๆคนเนี่ยเขาอยากจะคิดว่าทำไงดีเราถึงจะสร้างบรรยากาศได้เพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาไปอยู่กับคนที่คิดลบบางทีในครอบครัวมีเราคนเดียวในการลดความอ้วนหรือว่าบางทีเนี่ยเราเดินทางไปไหนก็ตามเนี่ยเรามักจะคิดลบเป็นอย่างแรกเลยเพราะส่วนใหญ่คนเราก็มักจะคิดลบก่อนนะครับทางทีมงานน้องมาศแล้วก็ผมเลยคิดว่างั้นเราก็เอาหนังสือนั่งเฉยๆหน้าเด็กซะงั้นเนี่ยซึ่งในนั้นมีการสอดแทรกการดูแลสุขภาพแล้วก็การลดความอ้วนเนี่ยน่าจะเอาไปเป็นหนังสือเสียงนะครับเราก็เลยทำหนังสือเสียงขึ้นมาก็คือเราแปลงนะครับ เปลี่ยนคำนิดหน่อยจากหนังสือ
หนังสือเล่มนี้ น้องทำถือหนังสือเล่มนี้นะคะหนังสือเล่มนี้
นั่งเฉยๆหน้าเด็กซะงั้นนะครับ มาไว้ใน รูปของ USB สำหรับเสียบเวลาเราเดินทางโดยเฉพาะเหมาะสำหรับคนที่ต้องเดินทางไกลๆอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าคนที่อยู่ในกรุงเทพเราต้องรถติดนะครับแทนที่เราจะฟังข่าวลบๆนะครับหรือเราจะดูเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับอาหารเราก็เอาเปลี่ยนใหม่ครับเปลี่ยนมาฟัง
นี่นะคะ USB
USB แทนนะครับแล้วผมก็จะพยายามพูดให้กระชับเข้าใจง่ายไม่เหมือนการอ่านหนังสือนะผมพยายามจะเหมือนเล่าให้ฟังว่ามันต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ต้องคิดอย่างนั้นต้องคิดอย่างนี้สรุปแล้วงานวิชาการบอกแบบนั้นแต่ว่าผมแนะนำแบบนี้เพราะว่ามันเข้าคนไทยมากกว่าประมาณนี้นะครับเป็นไอเดียที่น้องมาศกับทีมงานเขาคิดขึ้นนะครับว่าเราน่าจะทำให้คนไทยนะครับ เข้าถึงข้อมูลเหล่านี้ได้ง่ายขึ้นเพราะว่าส่วนใหญ่เราก็ไม่ค่อยมีเวลาจะอ่านหนังสืออยู่แล้วนะครับก็จะมีส่วนหนึ่งอ่านหนังสือได้อีกส่วนหนึ่งถ้าใครไม่ชอบอ่านหนังสือนะครับไม่ใช่เราไม่ชอบอ่านไปถึงขี้เกียจนะครับแต่หมายว่าเราไม่ชอบอ่านเพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลานะครับเราก็เลยทำเป็นทางเลือกเป็น
ใช่ใช่
USB ให้แต่เราทำน้อยมากนะครับต้องขอโทษด้วยเพราะว่าต้นทุนสูงมากนะครับต้นทุนสูงมากเพราะว่าเราทำเป็นไม้ชนิดพิเศษเลยนะครับก็คือสั่งเขาทำพิเศษแล้วก็ฉลุลงไปข้างในนะครับว่าเขียนว่านั่งเฉยๆหน้าเด็กซะงั้นบายหมอทีมแล้วก็มีกล่องให้ด้วยนะครับ
นี่มีกล่องแบบนี้
แพงตั้งแต่ตัวนี้แล้วแพงกล่องเลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถติดต่อทีมงานได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ
มีกล่องแบบนี้เลยนะคะนี่กล่องแบบนี้นะคะนี่ ไอเดียนี้ต้องขอบคุณคุณหมอท่านหนึ่งนะคะเป็นอาจารย์หมอที่โรงพยาบาลปกติอาจารย์เขาจะมีน้ำหนักตัวที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็ มีปัญหาแล้วเพราะว่าตอนนอนเนี่ยมีนอนกรน นะคะแล้วก็มีหยุดหายใจเป็นช่วงๆเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็พยายามออกกำลังกายแต่ว่าเหนื่อยมากเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยเขาก็ไปเปิด YouTube ดูโดยที่มาดับก็ไม่เคยไปอธิบายให้อาจารย์ฟังว่าเนี่ย หมอทีมเขามีเพจแบบนี้แบบนี้ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยรู้จักกับคุณหมอทีมอยู่แล้วใช่ไหมคะเสร็จปุ๊บอาจารย์เขาก็ไม่ชอบออกกำลังกายแล้วก็ เขาจะเป็นคุณหมอผ่าตัดเคสจะเยอะมากแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็บอกว่าเวลาอ่านหนังสือก็น้อยเหมือนทำงานเสร็จตอนเย็นแกก็จะเหนื่อยละแล้วก็แกก็พูดขึ้นมาครั้งหนึ่งว่า เดี๋ยวผมจะ ฟังคลิปของคุณหมอทีมเนี่ยจากโทรศัพท์ แล้วก็เอาไปเสียบไว้ในรถยนต์โดยมีสายเขาเรียกสายอะไรนะคะ
คล้ายๆเป็นสายลิงก์ต่อจากมือถือ
เหมือนสายลิงก์คือ
เป็นเขาเรียกสายอะไรอ
audio อะไรพวกนี้ค่ะที่มันจะต่อปุ๊บแล้วก็มันก็จะเข้ากับรถยนต์แล้วมีเสียงฟังแล้วทีนี้เสร็จปุ๊บอะ
ดิโออะไรสักอย่างหนึ่ง
อาจารย์ก็ไปทำแบบนี้แล้วก็ฟังมาตลอดฟังจนตอนนี้เปลี่ยนตัวเองนะคะเรื่องการรับประทานอาหารตอนแรกออกกำลังกายไม่ได้ เหนื่อยปวดข้อเท้าปวดเข่าปวดหลังจนตอนนี้อาจารย์น้ำหนักลงแล้วก็อาจารย์ก็เปลี่ยนอาหารที่อาจารย์เคยทานน่ะ จากข้าวขาวเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่จากอาหารที่แบบทานแล้วมีแคลอรี่สูงๆมีคาร์โบไฮเดรตเยอะๆเนี่ยก็ลดลงแล้วก็น้ำหนักตัวลดลงจนตอนนี้อาจารย์ นอนกรนน้อยลงแล้วก็เขาเรียกอะไรนะคะสดชื่นขึ้นแล้วก็น้ำหนักตัวลงเนี่ยค่ะมันก็เลยเอามาเป็นไอเดียนะคะเพื่อลดข้อโต้แย้งสำหรับแฟนเพจที่ไม่สามารถที่จะ ดูแลตัวเองได้หรือว่าไม่มีเวลานะคะอันนี้ก็เป็นการลดข้อโต้แย้งข้อที่1นะคะก็คือเป็นการสร้างบรรยากาศ นะคะ
ใช่ข้อแรกคือการสร้างบรรยากาศนะอย่างแรกสำหรับคนที่ซื้อหนังสือไปแล้วก็อ่านหนังสือก็ได้นะครับเพราะว่าจริงๆเนื้อหาเหมือนในหนังสือแต่สำหรับคนที่ยังไม่มีหนังสือนะครับอยากฟังผมเนี่ยทุกวันเลยนะครับเหมือนกล่อมนะครับเช้าและก่อนนอนนะครับถ้าเขาขึ้นรถก็ฟังผมด้วยหรือว่าบางคนมีเครื่องเล่น USB ในห้องก็เอาไว้ฟังนะกล่อมจนหลับก็ได้เพราะว่ามันเป็นการเขาเรียก ตั้งโปรแกรมจิตใต้สำนึกอย่างหนึ่งให้เราสนใจเรื่องสุขภาพมากขึ้นนะครับส่วนสำหรับเทคนิคที่2นะครับเทคนิคแรกก็คือเราอาจจะฟังจาก
ใช่
USB 2 เราอาจจะซื้อหนังสือไปอ่านก็ได้ครับ3ดู YouTube ผมก็ได้นะครับ4นะครับหรืออาจจะดูใน Facebook ดูในออนไลน์ก็ได้นะครับหรือ5นะครับเราเอา ผู้ชายหรือผู้หญิงหุ่นดีๆที่เราอยากได้ไปไว้ตรงหน้าจอมือถือก็ได้แบบนี้ก็ช่วยได้นะครับส่วนเทคนิคที่2นะครับก็คือเราต้องเริ่มหาหลักฐานก่อนครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ย
ใช่
อย่างน้องมาศเนี่ยเขาเคยคิดว่ามันเป็นปกติของคนหลังคลอดที่จะไม่สามารถลดความอ้วนได้แต่ว่าวันหนึ่งเขาก็ไปเห็นตัวอย่างของคนที่เฮ้ยก่อนคลอดเนี่ยน้ำหนักแบบเยอะมากเลยแล้วหลังคลอดเนี่ยกลับมาเหมือนคนปกติซึ่ง เขาคือใครรู้ไหมครับซึ่งเขาก็คือ คนที่เราคิดว่าไม่น่าจะทำได้นะครับซึ่งไม่น่าเชื่อเลยโหเราเห็นเขาตัวใหญ่มากเลยแล้วเขาก็กลับมาตัวเล็กได้น้องมากเขาก็เลยมีกำลังใจว่าเอ้ยแสดงว่ามันน่าถ้ามีคนทำได้เราก็น่าจะ
เราก็ต้องทำได
ทำได้เหมือนกันนะ
้ นะคะ
ดังนั้นผมมีทริคง่ายๆครับถ้าจะหาหลักฐานนะไปกดใน Google ดูครับไปพิมพ์คำว่า transformation ภาษาอังกฤษครับ T R A N S นะครับ F O A เนี่ย F O R M A T I O N นะครับ transformation พวกนี้ถ้าในฝรั่งจะมีเยอะมากเลยคนที่ตัวใหญ่ๆแล้วตัวเล็กลงนะครับหรือว่า search ใน Google นะครับแล้วพิมพ์คำว่านั่งเฉยๆก็ผอมได้ก็ได้ใน Facebook นะครับแล้วก็ไปหาดูครับผมมีรีวิวเยอะมากเลยนะครับนั่งเฉยๆก็ผอมได้เฉพาะเพจนี้นะครับก็เพียบเลยนะครับแล้วก็คุณก็ไปดูที่ว่าเอ๊ะบางคนบอกว่าอายุ50แล้ว
ใช
ลดความอ้วน่ไม่ได้คุณไปนั่งดูรีวิวของเรานะครับทาง
70กว่าก็มีนะคะอายุ70กว่าก็มี
ทีมงานเคยเก็บรวบรวมไว้มีคนอายุเกิน70เนี่ยประมาณ 3-5 คนนะที่ผมใส่รีวิวไว้ก็ไปแอบดูได้คุณจะได้มั่นใจว่าอ๋ออายุ70ก็ลดความอ้วนได้คนที่หนัก150โล130โล110โลหรือ100โลเนี่ยก็สามารถลดความอ้วนได้
ใช่ค่ะ
นะครับหรือบางคนเนี่ยลูกโตและลูกโตตั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดมีแฟนคลับคนหนึ่งลูกโตอายุประมาณ18แล้วเขาก็ยังสามารถพึ่งมาลดความอ้วนได้ปีที่ผ่านมานี่เองแสดงว่าจริงๆแล้วคนที่อ้วนมานานๆก็สามารถลดความอ้วนได้แล้วบางคนนะเป็นคนที่เขาเรียก
ลดความอ้วนได้ใช่
อ้วนแต่เด็ก
ใช่อ้วนมากอ้วนอ้วนจนคิดว่าตัวเองอะเป็นโรคอ้วนอ้วนจะคิดว่า ทางบ้านเนี่ยอ้วนหมดเลยคุณพ่อคุณแม่ก็อ้วนพี่ชายพี่สาวก็อ้วนฉันอ้วนเนี่ยเป็นเรื่องปกติ
ใช่ดังนั้นเราไปหาหลักฐานแบบนี้เยอะๆครับแล้วเราเห็นแล้วว่าเขาสามารถลดความอ้วนได้
อืม
เราก็จะมีกำลังใจมากขึ้นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเราก็น่าจะลดความอ้วนได้เช่นกัน นะครับ3นะครับเทคนิคที่3ก็คือเราต้องชมตัวเองบ่อยๆนะครับ ทำชมตัวเองยังไงคะเวลาจะชมตัวเองให้รู้สึกว่าตัวเองเก่งทำชมยังไงคะ
อาจจะอยู่เฉยๆนิ่งๆใครมาล้อไม่สนใจ
จริงๆที่บ้านผมสอนลูกแบบนี้ครับก็คือว่าไม่ว่าใครจะพูดอะไรก็ตามเราต้องไม่สนใจครับเพราะจริงๆแล้วเรารู้ว่าจริงๆแล้ว เราเก่งหรือเปล่า ใช่ไหม
เก่งสิคนที่ล้อแปลว่าไม่เก่งอิจฉาเราแน่เลย
เห็นไหมคะ
สังเกตเห็นไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเด็กๆเขาก็ยังเข้าใจเลยว่าคนที่เขาล้อเราเนี่ยแสดงว่าเขาอิจฉาเราอันนี้คือสิ่งที่ผมปลูกฝังลูกไว้ว่าอย่าสนใจคำพูดคนอื่นเราต้องเป็นตัวเราในแบบที่เราเป็นนะครับสวยในแบบที่เราอยากสวยไม่ใช่ว่าพอเราอยากสวยพอคนอื่นเขาอยากให้เราอ้วนเราก็ไปคล้อยตามเขานะครับ เคยมีคนชมเอ้ยเคยเขาอยากเคยมีคนแซวไหมครับที่โรงพยาบาล
มีค่ะเยอะมากเพราะว่าเราเคยมีข้อเปรียบเทียบนะคะเมื่อก่อนเนี่ยเราผอมกว่านี้เนาะแล้วก็เราดู ตอนนั้นมันเด็กอะค่ะ อะไรก็ดูดีไปหมด <laughs> เด็กอะเนาะอะไรก็ดูดีไปหมด
อืม
พอเรามีอายุมากขึ้นปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปตอนท้องน้องทามีเขาเนี่ยก็ตัวใหญ่เหมือนหมีขั้วโลกเนี้ยค่ะแล้วก็ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปแบบว่าจากหน้ามือเป็นหลังมือ แซวตั้งแต่ลงรถเลยค่ะตั้งแต่ยามปกติอะก็เขาก็จะเรียกน้องมาคนสวยน้องมาคนสวยตลอดปัจจุบันเขาก็ยังเรียกอยู่นะคะแต่ว่าเขาเรียกพวกเราก็จะแบบ
เขาจะพังงักพังงักไปนิดนึง
ยิ้ม นิดนิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาก็รักเรานะคะคนที่โรงพยาบาลเขาก็รักเราหมดแหละแต่ว่าเราก็รู้สึกแบบบางทีเขาก็ แอบมาบอกเราว่าเอ๊ะเปลี่ยนไซส์เสื้อผ้าหรือเปล่านี่คือคำแซวของเขาแบบสุภาพมากเลยนะคะแต่เราก็รู้สึกละว่าเราต้องเริ่มพัฒนาตัวเองละเราต้องไม่เอาคำแซวหรือว่า จุดบกพร่องต่างๆเนี่ยที่เรารวบรวมได้ รอบตัวเราเนี่ยมาเป็นเขาเรียกอะไรนะคะมาเป็นแรงกดดันให้เรารู้สึกท้อแท้เวลามีอะไรนะคะมาเล่าให้น้องทามฟังเนี้ยค่ะน้องทามเขาจะให้กำลังใจ
<laughs> เคยให้กำลังใจหมามาว่าไงคะ
ใช่ ไม่เห็นจะยากเลยใช่ไหม
ไม่จะยากเลยแค่เนี้ยโอ้ก็สู้ได้แล้ว
อ่า
เห็นไหมคะก็จะพูดอย่างเงี้ยสู้ๆค่ะไม่เห็นจะยากเลย
อ่า
แค่นี้ก็สู้ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเป็นกำลังใจของคนที่อยู่รอบตัวเราเวลาเราสร้างแรงบันดาลใจอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะคนในครอบครัวเนี่ยเขาจะซึมซับสิ่งเหล่านี้ไปเพราะฉะนั้นเวลาเราออกกำลังกายเราลดความอ้วนเลยเราเปลี่ยนอาหารเนี่ยเขาจะเห็นพอเห็นปุ๊บเนี่ยเขาก็จะซึมซับสิ่งเหล่านี้ไป เขานี่แหละค่ะจะเป็นกำลังใจที่ดีของเราเพราะฉะนั้นให้ชมตัวเองบ่อยๆชมคนรอบข้างบ่อยๆเสร็จปุ๊บพอเขาซึมซับปุ๊บในวันที่เราท้อในวันที่เราไม่ไหวละ บุคคลพวกนี้ค่ะเขาจะ feedback สิ่งดีๆกลับมาหาเราเอง
ดังนั้นนะครับเราต้องหัดชมตัวเองบ่อยๆนะครับอย่างแรกคือดีใจด้วยสำหรับคนที่ยังไม่มีครอบครัวนะครับ เดี๋ยวเราก็จะรู้สึกว่าสบายหูหน่อยเพราะกลับบ้านไปก็จะไม่มีใครแซวแต่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วส่วนใหญ่คนในครอบครัวเขารักเรานะครับเพียงแต่ว่าวิธีการให้กำลังใจเขาคือการกระแนะกระแหนวิธีการให้กำลังใจของเขาหรือว่าผลักดันให้เรา ลดความอ้วนได้คือการที่พูดในแง่ลบกับเราดังนั้นจริงๆเขามาด้วยท่าทีที่ถูกต้องนะครับแต่การแสดงออกเนี่ยอาจจะไม่ถูกต้องทำไมถึงเป็นแบบนั้นเพราะว่าที่โรงเรียนเนี่ย คุณครูมักจะทำแบบนี้กับเราก็คือเวลาที่เราทำอะไรไม่ดีเขามักจะพูด แบบนี้ก็คือ ระวังน่าจะสอบตกนะระวังน่าจะทำข้อสอบไม่ได้นะระวังน่าจะอย่างงู้นอย่างนี้คือเขาเป็นห่วงเราแต่เขาใช้คำแบบนี้บางทีเราผ่านการเรียนในโรงเรียนรัฐบาลหรือเอกชนมาก็ตามใช้ concept คล้ายๆกันครับคือใช้วิธีการกดดันหรือว่าพูดในแง่ลบแบบนี้ซึ่งเราอาจจะติดวิธีการนั้นมาครับแต่ในความเป็นจริงแล้วถ้าใครอยากลดความอ้วนสำเร็จผมแนะนำว่าให้ชมตัวเองครับการชมตัวเองเป็นสิ่งสำคัญมากอย่างเช่น ผมไปวิ่งตอนเช้าผมก็จะบอกว่าเฮ้ยแม่งเก่งว่ะวันนี้ไปวิ่งได้อีกแล้วอีก1วันผมนับทุกๆความสำเร็จนะครับคำนี้สำคัญนะครับขีดเส้นใต้ไว้ผมนับทุกๆความสำเร็จผมกินไข่2ฟองผมถือว่าผมเก่งมากที่ผมสามารถกินของที่มีประโยชน์แทนที่จะกินแค่ขนมปังกับกาแฟตอนเช้าผมกินไข่ดาว3ฟองนะครับกับชาเขียวตอนเช้าแบบนี้ผมถือว่าผมประสบความสำเร็จแล้วผมก็ชมตัวเอง ผมกับน้องมาเนี่ยไปวิ่งตอนเช้าแค่ 5-10 นาทีมันดูไม่เยอะครับดูไม่เท่อะไรผมก็ยังชมตัวเอง
แค่ตื่นได้ก็ชมตัวเองแล้วนะคะ แค่ลุกขึ้นมาเปลี่ยนเสื้อผ้าออกไปออกกำลังกายเนี่ยชมตัวเองว่าเฮ้ยวันนี้ ทำได้เว้ย ตื่นได้
ใช่ซึ่งบางทีอ่ะเราเก็บทุกรายละเอียดในการชมตัวเองถึงขนาดนี้นะครับคือบางทีเราตื่นก่อนนาฬิกาแค่5นาทีเราชมตัวเองแล้วว่าเฮ้ยสมองเราเก่งว่ะมันสามารถรู้ได้ว่าเราจะตื่นตอนตี
อ่า
5:45มันตื่นแต่ตี 5:40เลยนะครับดังนั้นแค่นี้เราก็สามารถชมตัวเองได้แล้ว แต่ก่อนน้องมาศเขาติดกาแฟเพราะว่าเขาเป็นพยาบาลที่ทำงานทั้งวันทั้งคืนเขาจะกินกาแฟวันละ2แก้ว
หมาม่ากินกาแฟตลอดเวลาใช่ไหมคะ
ตลอดเวลาเกือบจะมึนแล้ว
<laughs> กินจนมึนเลยบางวันกินแบบกินจนมึนจนลูกสาวทักเลยค่ะหมาม่าวันนี้กินกาแฟเยอะไปใช่ไหมกิน
<laughs>
เยอะไประวังนะเดี๋ยวมึนทั
กาแฟ มึนทั้ง้วันเลยใช่ไหมลูกมึนทั้งวันเลย
งวันเลย
<laughs>
บางทีกินกาแฟจนกระทั่งแบบเขาเรียก กินจนตื่นดีแต่ว่าสติไม่ค่อยดีครับคือเหมือนกับว่า
คือทำได้
บังคับให้สมองมันตื่นเพื่อจะทำงานใช่ใช่
แต่ว่าไม่ success อะค่ะ ใช่ ทำงานได้ทำอะไรได้แต่ว่า ดูเหมือนเราเป็นหุ่นยนต์นะคะ แล้วก็จะแบบเขาเรียกอะไรนะคะ การตอบสนองทางด้านความคิดจะช้า
อืม
หุ่นยนต์ห้ามอาบหุ่นยนต์ห้ามอาบน้ำไม่ใช่เหรอ
ช้ามาก <laughs> ใช่ก็จะแบบทำตัวแข็งๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
<laughs> นะ
ไม่ทำกิจวัตรประจำวันแบบพี่น้องทามบอกไม่ค่อยทำอะไรแต่ว่าอยู่ได้ไม่หลับอย่างเงี้ยค่ะ
อืม มีคุณพันทิพย์นะครับถามว่าคุณมาศวิ่งตอนเย็นกี่นาทีจริงๆตอนเช้าเนี่ยถ้าเราพลาดนะครับด้วยเหตุผลบางอย่างเช่นอาจจะตื่นสายบ้างอะไรบ้างเป็นเรื่องปกติตอนเย็นเราจะชดเชยกี่นาทีครับปกติ
วิ่งไปกลับหนึ่งบล็อกเหมือนที่น้องทามเดินนะคะแต่ว่าเราจะไกลกว่าหน่อยนึงก็ประมาณ15นาทีเองนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะดูเวลาถ้าเกิดว่ายังไม่ดึกมากก็จะมาเต้น เปิด YouTube อะค่ะแล้วก็เต้นต่อ YouTube เนี่ยเขาก็จะมีให้เลือกเลยค่ะว่าจะเอากี่นาทีก็ดูตามเวลาแต่ว่าส่วนมากเนี่ยมันจะเป็นแบบ step 30นาที นะคะแล้วก็บางทีก็อาจจะเป็น1ชั่วโมงก็มี45นาทีก็เลือกเอาตามเวลาที่เหมาะสมแต่ว่าถ้าเอาเวลาวิ่งจริงเนี่ยแค่15นาที วิ่งให้เหงื่อมันซึมวิ่งไปแล้วก็วิ่งกลับแค่นี้เองค่ะ
วิ่งแค่พอให้รู้สึกว่าตัวเองได้รับการกระตุ้นการเผาผลาญครับแล้วเสร็จปุ๊บก็อาจจะมาเวทนิดหน่อยหรือว่าอย่างน้องมาเขาชอบคือเขาจะมาเต้นอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะครับก็แล้วแต่ว่าใครชอบแบบนี้อย่างผมเนี่ยไปวิ่งมาเสร็จปุ๊บอาจจะเวทสัก 5-10 นาทีแต่ถ้าน้องมาเนี่ยไปวิ่งมาเสร็จปุ๊บเขาจะมาเต้นต่ออีกสักระยะหนึ่งบางทีก็15บ้าง30นาทีบ้างขึ้นอยู่กับอะไรครับขึ้นอยู่กับแรงของเราลองสังเกตดูครับถ้าเราพลังเหลือเท่าไหร่เราก็เต้นเท่านั้นก็ได้เพราะว่าจริงๆร่างกายเราแต่ละวันมันไม่เหมือนกัน
ใช่ บางวันเต้นเต้นอยู่เนี่ยค่ะ หยุดเต้นไปก่อนเพราะว่า <laughs> เริ่มยกแขนไม่ขึ้นก็มีนะคะแบบมันล้าค่ะอย่างเงี้ยก็คือจะใช้ระยะเวลาประมาณนี้ให้รู้สึกว่าไม่ไหวแล้วแล้วก็มันร้อน จนแบบ เหงื่อซึมผมแฉะอะไรเงี้ยค่ะก็จะเลิกไปอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ได้นานนานมากอย่างที่แบบว่า นักกีฬาหรือว่านักวิ่งมาราธอนทั่วไปวิ่ง1ชั่วโมงอะไรเงี้ยนะคะไม่ถึงเลย
นั้นจริงๆแล้วอย่างที่บอกครับคือหลักการของเราก็คือเราคุมอาหาร 90% แต่เราออกกำลังกายแค่ 10% เองครับของทั้งหมดดังนั้นเรา3คนก็ทำให้เห็นกันชัดๆว่าเรา3คนเนี่ยลดความอ้วนสูตรเดียวกันและคือนั่งเฉยๆก็ผอมได้แล้วก็หลอกร่างกายให้ผอมลงนิดๆหน่อยๆเองครับเนาะอย่างนั้นสรุปวันนี้ที่เราจะแบ่งปันก็คือ3เทคนิคในการกำจัดข้อโต้แย้งภายในจิตใจเราแล้วก็กำจัดข้อโต้แย้งภายนอกนะครับอันที่1คือที่น้องมาศบอกไปแล้วคือการสร้างบรรยากาศเราต้องสร้างบรรยากาศให้กับตัวเองครับในรถเสียบ USB ครับถ้ากลับมาบ้านเอาหนังสือวางไว้อย่างน้อยนะเห็นหนังสือผมนะครับวางอยู่ตรงหัวเตียงหรือเห็นหนังสือฟิตเนสเห็นหนังสือของใครก็ได้ครับหนังสือฟิตจังชั่นหนังสือของใครก็ได้ครับที่เป็นหนังสือเกี่ยวกับสุขภาพอย่างน้อยเราจะได้รู้ว่าอ๋อเป้าหมายของเราในช่วงเดือนนี้คือการสร้างนิสัยในการลดความอ้วนหรือทำให้สุขภาพดีอันที่2ครับคือการหาหลักฐานถ้าเราหาหลักฐานว่ามีคนแก่กว่าเรามีคนอ้วนกว่าเรามีคนไม่มีเวลามากกว่าเราลดความอ้วนได้เราก็จะมั่นใจมากขึ้น
ใช่เราจะทำได้นะคะหลักฐานที่หมอทีมพูดถึงเนี่ยมันจะเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นกำลังใจอย่างดีเลยนะคะว่าถ้าเขาทำได้ เราก็น่าจะทำได้นะคะ
ส่วนข้อที่3นะครับคือการที่เราชื่นชมตัวเองบ่อยๆน้องทามเนี่ยเขาก็จะชื่นชมตัวเองว่าเวลามีคนบอกเขาว่าเขาอ้วนเขาก็จะ
ทำไงนะคะ
เพราะว่าแปลว่าเธออิจฉาแปลว่าเธออยากเป็นเหมือนฉันฮ่าฮ่า
เนี่ยครับ <laughs> ก็คือสิ่งหนึ่งที่ผมปลูกฝังน้องทามเลยว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีคนที่ว่าเราแสดงว่าเขาอิจฉาเราอย่างน้อยเราต้องมีกลไกทางสมองครับในการที่จะป้องกันตัวเองแล้วเราก็กลับมาชมตัวเองว่าไม่หรอกฉันนะเป็นคนที่หน้าตาดีในแบบของฉัน เนาะเราเป็นคนสวยในแบบของเราเป็นคนหล่อในแบบของเราเราชอบหุ่นของเราอยู่แล้วแต่ที่เรากำลังลดความอ้วนเนี่ยเราอยากจะหล่อขึ้นเราอยากจะสวยขึ้นเราอยากจะดีขึ้นเท่านั้นเองนะครับแล้วเราก็ชมตัวเองบ่อยๆครับทำอะไรเล็กๆน้อยๆลดกาแฟได้วันนี้ชมตัวเองครับตื่นเช้าได้ชมตัวเองนะครับ ออกกำลังกายได้แค่ 5-10 นาทีชมตัวเองยกเวทแค่10 ครั้งก็ชมตัวเองได้ครับวันนี้หักห้ามใจไม่กินคุกกี้ได้ไปกินขนมปังโฮลวีตก็ชมตัวเองครับวันนี้หักห้ามใจในการกินขนมปังโฮลวีตได้แต่ไปกินโปรตีนก็ชมตัวเองครับแบบนี้เป็นต้นนะครับ เพื่อนๆลองเอา3เทคนิคนี้ไปใช้นะผมเชื่อว่ามันช่วยได้ซึ่งคลิปนี้นะครับเรา3คนทำเพื่อคนไทยนะครับเรารักทุกคนเราอยากให้คนไทย 700,000 คนผอมลงหุ่นดีขึ้นแล้วก็สุขภาพดีขึ้นไปพร้อมๆกันนะครับแล้วยังไงเราพบกันคลิปหน้านะครับ
ให้กำลังใจแฟนเพจหน่อยสิลูกสู้ๆไหมคะ
สู้ๆค่ะ
ชูชู
สู้ๆนะคะ
สู้ๆนะคะสู้ๆค่ะ
โอเคงั้นวันนี้ เดี๋ยวเราดูคำถามนิดนึงนะครับขออนุญาตดูนิดนึงมีคำถามไหมเอ่ย
ตั้ง5,000 ล้านกว่าคนครับ
<laughs>
<laughs>
เยอะมากนะคะมีคนดูไลฟ์
โอเค มีคุณนิน่าถามว่าตอนนี้ถ้าหิวหิวหรือนึกอะไรไม่ออกจะทานอะไรดีคะจริงๆแล้วผมเคยบอก concept ไว้นะครับจริงๆแล้วอะไรก็ตามที่เป็นโปรตีน กินแล้วจะไม่ค่อยอ้วนนะครับอย่างแรกเลยอ่ะผมทำก่อนไม่เอาโปรตีนดื่มน้ำนะครับบ่อยๆในช่วงที่หิวอันนี้ช่วยได้นะครับอันที่2ก็คือถ้าหิวบ่อยจริงๆครับจะกินชาเขียวไม่ใส่น้ำตาลหรือกาแฟไม่ใส่น้ำตาลก็ช่วยได้นะครับมันช่วยให้สมองเนี่ยถูกกระตุ้นการเผาผลาญพลังงานพร้อมกับหยุดสูญหิวชั่วคราว3ก็คือที่เราทำกันบ่อยๆเลยเรากินไข่2ฟองก่อนอาหารเช้าเย็นบางครั้งมีกลางวันด้วยเพื่อทำให้สมองเนี่ยหยุดสูญหิวนะครับอันที่4นะครับที่เราทำบ่อยมากเลยคือเราพกปลาสวรรค์ทาโร่นะครับ ให้เลือกตัวที่น้ำตาลน้อยๆครับไม่เอาไอ้ที่แบบมีน้ำเชื่อมนะเอาสวรรค์ทาโร่รุ่น original ก็ได้มันจะมีน้ำตาลอยู่นิดหน่อยไม่เยอะมากครับแต่ส่วนใหญ่ 95% เป็นโปรตีนดังนั้นเราก็จะติดรสไว้นะครับอันที่6ซื้อบ่อยมากถั่วทองการ์เด้นนะครับทองการ์เด้นที่ผมแนะนำราคาอาจจะสูงหน่อยแต่ว่าค่อนข้างอร่อยอย่างเช่นแมคคาเดเมียเม็ดมะม่วงหิมพานต์เม็ดอัลมอนด์
ถั่วก็ได้นะคะ ใช่ ใช่ เอาชนิดที่เราชอบอะค่ะพอเราชอบปุ๊บเราเห็นปุ๊บเราก็จะหยิบขึ้นมาทานแต่ถ้าเกิดเราไม่ชอบอะต่อให้มันวางอยู่เราก็จะไม่ชอบถั่วมีหลายแบบนะคะเลือกเอาตามที่เราชอบ
ดังนั้นนะครับพอเราทานถั่วเนี่ยเราไปพลิกข้างหลังมันจะเขียนว่าพลังงานสูงแต่ไม่ต้องตกใจนะครับถั่วเนี่ยมันเป็นโปรตีนชนิดที่ไม่มีน้ำข้อดีของมันก็คือมันดูดซึมยากมากครับเรากินไปให้อิ่มเฉยๆมันดูดซึมยากมากดังนั้นถั่วสามารถทานได้นะครับหรือพวก peanut butter ที่ฝรั่งก็ชอบเอาไปทาบนขนมปังก็กินได้แต่อย่าให้กิน peanut butter เปล่าๆก็น่าจะดีกว่าหรือว่าทาบนอะโวคาโด
อ่ากล้วยหอม
ทาบนฝรั่งทาบนกล้วยหอมแบบนี้ก็ได้นะครับผม
อืมสำหรับคนติดหวานใช้ได้นะคะสูตรเนี้ยใช้ได้เลย
ส่วนธัญพืชเนี่ยบางคนอาจจะสงสัยนะครับคุณโดรายากิถามว่า ตัวธัญพืชเนี่ยอะไรบ้างทุกอย่างที่เป็นถั่วครับทุกอย่างที่เป็นถั่วหรือธัญพืชพวกนี้กินได้หมดเลยนะครับไม่ซีเรียสแม้แต่ อันที่เขากลัวกันมากๆอย่างเช่นเมล็ดทานตะวัน
ทานตะวัน
ก็ยังใช้ได้ครับ
ก็ยังดีกว่าเราไปทานขนมดีกว่าเราไปทานเบเกอรี่นะคะเพราะว่าบางทีการที่เราอดมากๆไม่แตะอะไรเลย เคยเป็นนะคะสักวันหนึ่งมันจะระเบิด
หยิบเล่มล่างสุดให้นิดนึงนะครับ
นะ
สำหรับเพื่อนๆอาจจะนึกออกถ้าใครลงคอร์สออนไลน์นะครับลดเทคนิคลดความอ้วนที่คน 99% ไม่รู้เล่มนี้ผมจะอธิบายละเอียดเลยว่า ตัวที่ย่อยง่ายง่ายสุดนะครับก็คือน้ำตาล ตัวที่อิ่มนานขึ้นหน่อยก็คือขนมปังขนมปังที่อิ่มนานกว่าคือขนมปังโฮลวีต นอกจากขนมปังโฮลวีตนะครับไอตัวที่ย่อยยากตามมาก็คือข้าวขาวนะครับแล้วที่ย่อยยากกว่าข้าวขาวก็คือข้าวไม่ขัดสีหรือข้าวกล้องแล้วที่ย่อยยากกว่าข้าวกล้องคือโปรตีนสังเกตไหมครับว่าจริงๆแล้วว่าทุกอันมันมีพลังงานหมดครับแต่เราเลือกให้กินโปรตีนทั้งจากธัญพืชเนื้อสัตว์พวกนี้ครับหรือปลามันจะย่อยยากอิ่มนานแล้วก็ทำให้เรากินแล้วไม่อ้วนนะครับผมโอเคนะครับรายนี้เดี๋ยวน้องทามเริ่มง่วงแล้วยังไงเดี๋ยวผมเข้าไปตอบคำถามนะครับเพื่อนๆมีคำถามสามารถฝากข้อความ
หนูไม่ง่วงจ้ะ
เอาไม่ง่วงเหรอครับอ๋อ
เอาเฉย
คันตา
เอาคันตาคันตานะครับ
ๆคันตา
เหมือนอะไรกัดตาเลย
โอเค ได้ครับก็เดี๋ยวเพื่อนๆวันอาทิตย์เพื่อนๆจะได้ไปพักผ่อนนะครับไงมีคำถามเพิ่มเติมฝากข้อความไปได้นะครับเดี๋ยวเราสองคนจะช่วยกันตอบ inbox นะครับแล้วเราจะช่วยคลี่คลาย สิ่งที่เพื่อนๆสงสัยให้นะครับคลิปนี้ทำเพื่อคนไทยนะครับแชร์ได้เลยนะครับเราสองคนอยากทำเพื่อคนไทย 700,000 คนไม่มีลิขสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นใครจะเอาไปสอนต่อใน Facebook ส่วนตัวในเพจก็ได้ไม่ต้องให้ลิขสิทธิ์เราก็ได้นะครับแล้วยังไงเราพบกันครั้งหน้านะครับถ้ามีโอกาสผมจะชวนน้องไทม์กับน้องมาดมาอีกนะครับในสัปดาห์ถัดไปนะครับแล้วพบกันคลิปหน้านะครับที่ เรา3คนมารวมกันน่าจะเป็น
ทริปอัมพวาค่ะ
อัมพวา เดี๋ยวเราจะไปอัมพวากันเสาร์อาทิตย์แล้วก็จันทร์หน้านะครับแล้วไงเดี๋ยวเราไปเจอบรรยากาศใหม่ๆที่อัมพวานะครับ
วันที่6 วันเสาร์
วันที่6 วันเสาร์
วันที่ 6ครับ 6 7 8 เมษายนเดี๋ยวเราจะไปที่อัมพวากันนะครับแล้วไงพบกับเรา3คนนะครับวันเสาร์หน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายแฟนเพจ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ